ถ้าเราพูดถึงการบวกลบพหุนามนะครับ และเอกนามนะครับ เอกนามหมายถึงอะไรหมายถึงเอกนามหมายถึงก้อนเพียงหนึ่งก้อน เนาะ ในขณะที่พหุนามก็คือหมายถึงก้อนหลายก้อน เอกนามหลายก้อนมารวมกันนะครับ ซึ่งมันจะมีเครื่องหมายบวกหรือลบก็แล้วแต่มันนะครับ อันนี้เราเรียกว่าพหุนาม เนาะในขณะที่เอกนามคืออะไร เอกนามก็คือตัวใดตัวจำนวนใดก็ตามที่จะมีตัวแปรแค่หนึ่งตัวนะครับ อย่างเช่น 2x 2x แบบนี้นะครับ ก็จะมีตัวประกอบก็คือสิ่งแรกที่เราต้องรู้จักตัวข้างหน้าของมันนะครับ เราเรียกว่า ตัวเนี้ยเราเรียกว่าสัมประสิทธิ์ ตัวหนังสือขี้เหร่จัง เราเรียกว่า สัมประสิทธิ์ นะครับ เมื่อเราเอาสัมประสิทธิ์มา ดูนะครับ ตัวใดก็ตามที่อยู่หน้าตัวแปร เราเรียกว่าสัมประสิทธิ์อ้าวแล้วพูดอีกถึงอีกตัวหนึ่งเราเรียกว่าอะไรนะ อีกตัวหนึ่งนะครับ ภาษาอังกฤษใดก็ตามเราจะเรียกว่าตัวแปรนะครับ ตัวเนี้ย ตัวแปรซึ่งจะเป็นภาษาอังกฤษก็ได้ หรือจะเป็นภาษาไทย หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะครับ เราจะเรียกว่าตัวแปร ฉะนั้นมันจะมี2ตัวประกอบอยู่เสมอ ก็คือสัมประสิทธิ์และตัวแปร ที่เหลือนะครับ ตัวแปรตัวนี้เหล่านี้นะครับ จะมีเลขชี้กำลังอีกทีหนึ่ง ว่ามันจะเป็นเลขอะไรบ้างนะครับ ก็อย่างเช่น ตัวแปรนี้คือ x กำลัง1เนาะถ้าหากว่ามียกกำลัง2ขึ้นมาด้วยอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็คือเลขชี้กำลัง นะครับ แล้วเราจะดูได้ไงว่าเราจะบวกลบกันได้หรือไม่ได้นะครับ วิธีการบวกลบของมันนะครับ เราจะบวกแค่สัมประสิทธิ์ถ้าหากว่าตัวแปรเหมือนกันแล้ว นะครับ ถ้าหากว่าตัวแปรเหมือนกันแล้วเราก็จะบวกกันได้เลย เช่น เดี๋ยวแป๊บนึง ตัวอย่างเช่น 3x 3x บวกกับ 4x 4ไม่ได้ 5x บวกลบกับ 2x อย่างนี้นะครับ ก็คือมันจะต้อง ทำการดูว่าตัวแปรของมันเหมือนกันหรือไม่ครับ เริ่มจากตัวนี้ก่อน ตัวแรกดูที่ 3x นะครับ สังเกตที่ตรงนี้ตัวแปรของมันคือ x ตรง 5x ก็ตัวแปรคือ x เหมือนกัน เหมือนกันเป๊ะนะครับ และตัว2ตัวนี้ก็เป็นตัวแปรก็คือ x นะครับ ในเมื่อทั้ง3ตัวนี้มันเหมือนกันปุ๊บ
ครับ ครับ
ครับผม
ครับผม
เข้าสายก็ตั้งใจด้วยนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ทำการ
ครับผม
บวกลบกันได้เลย โดยที่ เราใช้การแจกแจงในการบวกนะครับ ตัวอย่างเช่น ตัวนี้มันคือมันจะมีใครบ้างนะ มันจะมี3บวกกับ5บวกกับ2เอ้ยไม่ใช่บวก ลบกับ2โดยที่เราจะดึงตัวประกอบร่วมที่มันมีอยู่เนี่ยออกไปก่อน ตัวประกอบร่วมของมันคืออะไรนะ ก็คือ x นะครับ ทั้ง3ตัวมี x เหมือนกัน เราก็ดึงออกมาข้างนอกนะครับ แล้วทีนี้ก็เอาตัวสัมประสิทธิ์มาบวกกันหมดนะครับ จะได้เป็น3บวก5ก็คือ8 8ลบ2เหลือ6นั่นเองนะครับ ฉะนั้นคำตอบของข้อนี้ก็คือ
ครับ
6x ครับผม
ครับ
เมื่อเราได้ 6x อย่างนี้ปุ๊บ
ครับผม
แล้วก็ตอบเลยว่า 6x แค่นี้เลยนะครับ ทีนี้สิ่งที่เราต้องรู้คือตัวที่อยู่ข้างหน้ามันคือสัมประสิทธิ์นะครับ ตัวที่อยู่ข้างหลังคือไอตัวแปร ถ้าหากว่าตัวแปรไม่เหมือนกันล่ะนะครับ ถ้าตัวแปรไม่เหมือนกันก็จะดูที่ตรงนี้ 7x ลบ 6y บวก 4x 5x ก็ได้เลข4คือไม่ได้ คอมพัง ถ้าในข้อนี้นะครับ ก็ได้แบบนี้ก็คือ 7x 6y แล้วก็ 5x ทีนี้เรามาสังเกตดูตรงที่ว่า ข้อไหนบ้างตัวแปรไหนบ้างที่มันเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ มี x เนาะจะพูดก่อน x เหมือนกันนะครับ แต่ y ไม่มีตัวเหมือนเลยนะครับ เราก็จะไม่เอามาบวกรวมด้วยนะครับ เพราะว่ามันบวกกันไม่ได้เนาะแจกแจงไม่ได้นะครับ ฉะนั้นตรงในข้อนี้นะครับ เราจะทำได้แค่ตัว x ตัวแปร x อย่างเดียวนะครับ ก็ได้เป็น7นะครับ บวกกับ5นั่นก็คือเราจะใช้แค่เอาแค่สัมประสิทธิ์ของมันมาบวกกันนะครับ ตัวแปรที่เหมือนกันแล้วก็ดึงไว้ข้างหลัง เนาะ ที่เหลือ 6y ได้ทำอะไรไหม ไม่มีใครทำมันได้ ฉะนั้นเราก็จะไม่ทำเลยนะครับ ก็ทิ้งไว้ที่เดิม ก็คือลบ 6y ฉะนั้นเนี่ย อันบรรทัดต่อไปเราก็หาคำตอบให้ได้เลยว่ามันคือเท่าไหร่นะครับ จาก7บวก 5x ก็จะได้เป็น 10 2x ลบ 6y ทำอะไรต่อกันไหม ต้องทำอะไรต่ออีกไหม ในข้อนี้ไม่ต้องทำแล้วนะครับ เพราะว่ามันตันแล้วตันยังไงตันตรงที่ว่า ตัวแปรมันคนละตัวกันแล้วนะครับ แล้วเราก็บวกลบสำเร็จแล้วทำอะไรไม่ได้อีกแล้ว อันนี้คือการบวกลบเอกนามนะครับธรรมดาธรรมดา แล้วถ้าหากว่ามันเป็นพหุนามสองอันบวกกันล่ะ โอ้ ถ้าเป็นพหุนามสองอันบวกกันเรามาดูก่อนครับ ตัวอย่างเช่น
หาย
3x บวก6บวก6นะ บวกกับ
ค่าใบ
3x บวก6บวกกับ 7x ลบ4 a เลข4ไม่ได้ ลบ3แบบนี้นะครับก็คือตัวนี้มันจะมี1ก้อน ก้อนที่1กับก้อนที่2มารวมกันนะครับ ก้อนที่1กับก้อนที่2รวมกันฉะนั้นเราค่อยๆทำไปนะครับก็คือทำที่ตัวที่มันสัมประสิทธิ์เหมือนกันก่อนนะครับสัมประสิทธิ์เหมือนกันไม่ใช่สัมประสิทธิ์ขอโทษครับทำที่ตัวแปรเหมือนกันก่อนก็คือ 3x ตัวเนี้ยตัวแปรมันเหมือนกันนะครับเมื่อมันตัวแปรเหมือนกันปุ๊บเราก็มาทำตอนรวมก็ได้เลย จะได้เป็นคำตอบก็คือ 3x 3x บวก 7x นะครับก็ได้เป็น 3 บวกกับ
เจ็ด
7แล้วก็ใส่ x ทีหลังนะครับ ทั้งสองนี้ใช้สัมประสิทธิ์บวกกันครับตัวแปรไว้ที่เดิมเนาะแล้วก็ต่อไปเอาตัวเลขมารวมกันเลยก็คือ6 1ตัว บวก6แล้วก็บวกแล้วก็ลบ3
สาม ลบสาม
ใช่ไหมเพราะตัวนี้มันลบอยู่ครับฉะนั้นตัวนี้เนี่ยค่อยๆทำอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าเป็น3บวก7เป็น10ครับ 10x
สิบ
บวกกับ6ลบ3ก็เหลือ3นะครับเป็นบวก3ก็ได้คำตอบแล้วนะครับ
สาม
แค่นี้
ขาตอบแค่นี้นะครับ
ครับ ยากไหม
ไม่ยากครับ
ไม่น่ายากน่าจะทำได้กับทุกคนนะครับอันนี้คือแค่บวกลบธรรมดานะครับสัมประสิทธิ์ ลอง ลองดูในแบบฝึกหัดใหม่นะครับ
โอ้ ฮัลโหล
นี่เป็นการบวกก่อนนะครับเดี๋ยวซูมาเตอร์กูยังไม่สอนไอการลบเตือก
ครับโอ้
การลบพหุนามนะครับก็คือก็คล้ายๆกันนะหากว่า ก้อนแรกนะครับเป็น 12 y บวก4 4ละ4ไม่ได้ 2y บวก4ลบกับ ก้อนที่2คือ 3y ลบ6แบบนี้เป็นต้น ก็ เราก็ค่อยๆทำอีกทีหนึ่งครับที่ทำค่อยๆทำเลยตัว แต่ก่อนที่จะทำนะครับเราต้องมาดูก่อนว่าหน้าวงเล็บตัวนี้มันเป็นเครื่องหมายลบเนาะถ้ามันเป็นเครื่องหมายลบแสดงว่าตรงนี้ เราจะต้องแจกแจงลบเครื่องหมายลบเลยเข้าไปในวงเล็บข้างหลังให้ด้วยนะครับฉะนั้นสิ่งที่มันจะได้ก็คือจะได้เป็น 12y บวก5นะครับก้อนแรกไม่ทำอะไรเพราะว่าไม่มีเครื่องหมายอะไรเลยแต่ก้อนหลังมันมีเครื่องหมายลบนำหน้าฉะนั้นเครื่องหมายข้างในวงเล็บจะต้องเปลี่ยนทั้งหมดเลยนะครับเปลี่ยนทุกตัวตัวนี้เป็น 3y ใช่ไหมจะกลายเป็นลบ 3y
3 y
นะครับเป็นลบ 3y นะ
ลบหก
ทีนี้เครื่องหมายข้างในวงเล็บต้องเปลี่ยนทุกตัวก็คือลบจาก 3y เป็นบวกจะกลายเป็นลบนะครับ จาก 6y ไอ้6ตัวเนี้ยเป็นลบมันก็จะกลายเป็น บวกนั่นเอง
บวก
นะครับเป็นบวก6เมื่อมันกระจายแบบนี้แล้วปุ๊บ ในบรรทัดต่อไปนะครับเราก็แค่จัดคู่เหมือนเดิมนะครับก็คือตัวเนี้ย y เหมือนกันนะมี y เหมือนกันแล้วก็เอามาตัวทำกันเลยนะครับเอาสัมประสิทธิ์บวกกัน สัมประสิทธิ์ของมันก็คือ12
วงเล็บ
กับ
12บวก5 ลบ5ลบ3
3ครับ เราดูที่สัมประสิทธิ์ที่มันเหมือนกันครับถ้าตัวแปรเหมือนกันเราก็ทำแค่นี้นะครับที่เหลือตัวแปรคือตัว
อ๋อ y ครับ
y นะครับแล้วก็จากนั้น5ตัวนี้เป็นบวกเนาะบวก5 6ก็เป็นบวก
บวกหก
เมื่อได้อย่างนี้แล้วปุ๊บสิ่งต่อไปนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือ เอามาบวกกันเลยนะครับทำการให้เสร็จนะครับทำให้สำเร็จก็คือ
เก้า y
12ลบ 3ก็เหลือ
เก้า y
9y แล้วก็5บวก6ก็คือ
11
11ซึ่งเป็นบวก
บวก11
ก็ได้คำตอบแล้ว ฉะนั้นบวกกับลบนะครับเราจะถือว่าก้อนแรกคือตัวตั้ง
แค่นี้แหละครับ
ก้อนแรกก็คือตัวนี้นะครับเป็นตัวตั้งส่วนตัวลบก็อยู่ข้างหลังอันนี้คือตัวลบนะครับ ให้ถืออย่างนี้เสมอเนาะ ฉะนั้นเดี๋ยวลองทำแบบฝึกหัดกันดีกว่า ในหนังสือนะครับหนังสือเรียนของเรา หนังสือเรียนม.2 เนาะให้ทำหน้า269
ข้ออะไรครับ
269นะครับมันจะมีตัวอย่างอยู่ที่หน้า มันจะมีตัวอย่างอยู่ที่หน้า266กับ268นะครับให้เราดูตัวอย่างนี้ได้แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัดหน้า269ข้อ1ใหญ่ ข้อ1ใหญ่ให้ทำ5ข้อเลยครับ
ครับผม
ในแต่ละข้อให้ทำกันทั้งบวกแล้วก็ลบนะครับให้สำเร็จเนาะ5ข้อเอง เดี๋ยวส่งวันศุกร์ส่งวันศุกร์ส่งวันพุธนี้นะครับ โอเคมีใครมีข้อสงสัยได้ไหม มีใครไม่เข้าใจไหม
ไม่มีแล้วครับ
ไม่มีเนาะ
ครับผม
ตรงนี้เข้าใจไหม ฮัลโหลเข้าใจไหมเอ่ย
เข้าใจค่ะ
เข้าใจอยู่นะพิรวิทย์เข้าใจไหม
สีเล่นเกมหรือเปล่าสี
ไม่ตอบ
สงสัยเล่นเกมสีนี้
ทีนี้สิ่งที่เราต้องดูนะครับก็คือตัวแปรเนาะ ตัวแปรไหนที่มัน เหมือนกันเราจะเอาสัมประสิทธิ์ของมันมากระทำกันให้หมดเลยครับแต่ถ้าหากว่าไม่มีตัวแปรไม่เหมือนกันเราจะทำกันได้ไหม ถ้าตัวแปรไม่เหมือนเราจะไม่ทำกันแล้วนะครับเราก็จะตอบค้างไว้อย่างนั้นเลยเนาะอย่างเช่นตรงนี้เนี่ยอันนี้มีตัวแปรนะมีตัวแปรคือ x ตัวนี้มีตัวแปรไหมไม่มีก็เราก็ตอบแค่นี้นะครับจบ อ่ะไหนเดี๋ยวลองทำหน้า269นะครับอันนี้เป็น เอกนามง่ายๆนะครับไม่ยากเท่าไหร่ ทำ5ข้อโอเควันนี้จบการเรียนเพียงเท่านี้ครับ
นักเรียนทั้งหมดความเคารพ ขอบคุณครับครู
เรื่องการเต้น